ตาป้าบ้าง นี่ โอ้โหสองศูนย์ นี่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 เข้าไหม สองศูนย์แล้วค่ะ เอ้าอยู่ไหน อยู่ข้างล่างค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยู่ใต้ที่จับอะค่ะ ไม่ใช่อยู่ใต้นี่นี่นี่อยู่ใต้นี่ นี่อยู่ใต้นี่ แรงไหม นี่นี่นี่เลย โดนไหมโดนไหมนี่เลย นี่เลย นี่เลย นี่เลยเข้าแล้ว เข้าแล้ว โอ้ยเข้าอีกแล้ว กี่ลูกแล้วเนี่ยสามศูนย์ ป๋าบ้างดูป๋าป๋าเป็นซ้ายขวาเลย อ้าวติดอีกแล้วค่ะ โอ้ยชนะแล้วลิลลี่แม่โทรมาแล้วค่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ไปทำอะไรคะ โอเคอ๋อนี่ไงใส่มือก่อน ใส่มือก่อนโอเค สองเหรียญ หมุนอีกทีนึง ป๋าช่วยป๋าช่วย โอ้ยมาแล้ว ได้ได้อะไรมา คือตัวอะไรก็ได้
ไม่รู้ ไม่จับด้วยเอ็นจี
โอ้ยมันน่ากลัวไหมเนี่ย
น่ากลัวเราจะได้ไม่มาทำอะไร
เราได้ตัวไหนเนี่ยเราได้ตัวนี้เหรอตาโปนโปนนี่เหรอ
ใช่มันก็หนูอยากได้แม่มาทำอะไร
มันเป็นกระชาปองค่ะกระชาปองมันคือสุ่มค่ะ พอมันสุ่มเราเลยเลือกไม่ได้ค่ะ
เออหนูอยากได้ตัวอื่นนั่นเอาตัวนี้
เก็บไว้ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ได้สีชมพูก็ดีแล้วนะ สีชมพูไหนดูที่ตาปูนแข่งกัน ไปเดิน มาม่าน้ำอะไรแฟนต้าน้ำแดงเหรอคะ
ใช่น่าจะมีประโยชน์
น้ำแดงน้ำแดงมีประโยชน์ด้วยเหรอ อ๋อแล้วจ่ายเงินอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า อ่ามาแล้วลิลลี่มาแล้ว นี่เราสั่งเราสั่งน้ำอะไรไปคะ
น้ำ โอ้ยมันมันมัน
รอรอรอไฟขึ้นกันค่ะโอเค
ได้แล้ว
นี่คืออะไรคะ
นี่ของเราเองค่ะ
น้ำของปะ
ตัวเล็กมากนะ
กินน้ำโอ้เย็นมากน้ำแดงใช่ไหม
นี่คืออะไร
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นอ้วนไม่เล่น
นี่น้ำตาลเหรอ
จ้า
อาป้าหนูจะเอาอย่างอื่นนี่คือแป้งเหรอ
เรียกนมไหมเรียกนมเอานมนี่ไหม
ไม่
นมช็อกโกแลต
ไม่เอาอ่ะหนูจะ หนูจะให้แม่เอาน้ำออก
น้ำอะไรกินน้ำน้ำเปล่าไหมน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าดีกว่าค่ะน้ำเปล่าไหม
น้ำเปล่าน้ำเปล่าอันไหนดี
หาไม่เจอเตะป้าเตะป้าตอนนี้เตะป้า
อุ้ยมันทำงานแล้ว น้ำออกมาแล้วโอ้
อ่ะมันอ่ะไม่
รอรอไฟก่อนค่ะเขาบอกรอสัญญาณไฟ โอเคได้มากี่ขวดครับ โอ้ย
มันหมดแล้ว
โอ้เราได้ขวดสุดท้ายด้วยเหรอลูก ได้ขวดสุดท้ายด้วยโอ้โอเคตรงนี้หมดเลยใช่ไหมคะ โอเคไปเก็บไว้ค่ะ เย็นไหมเย็นมือไหม ไปไปรถเรา เอาฝากช่องไหนฝากช่องไหน ฝากช่องฝากช่อง
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
อ๋ออย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะใช่ไหมคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายไป